สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้นำเสนอดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ดวงดาวยกย้ายราศีในเดือนนี้จะสัมพันธ์กับคุณอย่างไรไปรับฟังกันเลย ในวันที่ สอง และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์โคจรย้ายสองภพราศี สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มาดูดาวศุกร์กันนะคะ ว่าในเดือนนี้จะโคจรย้ายสองภพนะคะ ก็คือภพการงานแล้วก็ภพลาภะซึ่งทั้งสองภพนะคะก็ถือว่าเป็นภพที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์จะอยู่ในภพการงานมากกว่านะในเดือนนี้ ทีนี้ดาวศุกร์ดวงนี้ค่ะ ก็จะสำคัญกันกับคุณนะคะ เพราะว่าเป็นดาวที่แทนคู่รักนะคะ หรือคู่ครองหรือหุ้นส่วนคือแทนภพปัตตนินั่นเอง แล้วดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็โคจรอยู่ในภพปัตตนิด้วย มันเหมือนเป็นการย้ำอะค่ะว่า เอ๊ะ เดือนนี้มันมีเรื่องที่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับคนรักเรา กับหุ้นส่วนเรา กับคนสนิทของเรา คืออย่างบางคนไม่มีคนรักไม่มีหุ้นส่วนนะคะ ภพปัตตนิก็จะหมายถึงคนที่แบบอยู่แบบสนิทกับเรามากๆ ใกล้ชิด กินนอนด้วยกันนะคะ แบบว่าเหมือนเป็นคู่รักอะนะคะ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่แบบว่าเราทำจนแบบเหมือนเป็นลมหายใจอะอะ มันเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คนรักหรือหุ้นส่วนเนี่ย เขาจะต้องลงมือทำ แล้วเราอ่ะก็จะเข้าไปมีอิทธิพลกับตัวเขาด้วย เพราะว่าตัวเราโคจรอยู่ในภพปัตตนินะคะ แล้วได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะ มันเหมือนไม่ว่าคนรักหรือหุ้นส่วนเราอ่ะ เขาจะทำอะไรก็ตาม เขาจะมีเราเสมอที่เป็นคู่มิตรที่จะคอย support หรือยืนเคียงข้างอย่างเต็มที่ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เลขหกเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับหนึ่งดาวอังคารซึ่งเป็นตัวคุณ ดาวราหูและก็ดาวเสาร์ด้วยนะคะ ก็จะมีดาวที่สัมพันธ์ดีและสัมพันธ์เสียอย่างดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เลยเหมือนว่าโอเค คนรักของเราหุ้นส่วนของเราเขาต้องมีอะไรบางอย่างทำละ คน support เขาคือคุณนะคะ คน support เขาคือบริวารนะคะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวราหูสัมพันธ์กัน ราหูอยู่ในภพปุตตะคือสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำอะไรสนุกๆให้กับคนในครอบครัว เช่นพาคนในครอบครัวไปเที่ยว หรือว่าการทำแบบโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นการแบบว่าปรึกษาหารืออะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่ากับลูกน้องหรือบริวาร คือมันเหมือนว่าในหัวคนรักของของเราอะค่ะ เขามีเรื่องอะไรที่จะต้องทำเยอะแยะมากมาย ทั้งกับตัวคุณ ทั้งกับบริวารต้องการริเริ่มทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ว่าสิ่งที่อาจจะมาเบรกเขาเนี่ยก็คือดาวเสาร์ที่เราอยู่ในภพพันธุนี่แหละนะคะ เสาร์อ่ะเขาอยู่ตรงไหนก็จะทำให้เกิดเรื่องของความตึงเครียดเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้เขาก็จะมีความรู้สึกอึดอัดน่ะกับสถานการณ์แบบในครอบครัวของคุณตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นส่วนก็อาจจะเป็นแบบเรื่องแบบภายในสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอยากจะทำอะไรแบบริเริ่มทำนู่นทำนี่แต่ คนในองค์กรอาจจะไม่พร้อม หรือว่าสถานที่อาจจะไม่ได้ หรืออาจจะมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวที่แบบไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เห็นด้วยกันกับคนรักเราก็คือเราหนึ่งละนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นบริวารสองละนะคะ แต่ว่าเนี่ยดาวเสาร์ที่เราอยู่ในภพพันธุเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นญาติพี่น้องฝ่ายแม่นะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณแม่เองนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทำ เช่นบางทีอยากจะชวนท่านอย่างเงี้ยค่ะ เออไปเที่ยวสนุกสนุกไหม ไปแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศทำนู่นทำนี่ไหมนะคะ แม่ก็อาจจะบอกว่าก็อยากไปนะ แต่ว่าเออไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ หรือแบบว่าอย่าไปเลย อ่ะเสียเงินอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมือนมันมีอะไรมีมาขัดขวางในสิ่งที่คุณและคนรักกำลังจะทำร่วมกันในเดือนนี้นะคะ มาจากภพพันธุนี่แหละ หรือบางทีเราอาจจะทำกิจการอะไรใหม่ๆ อยากจะแบบว่าใช้บ้านนะคะ ใช้รถนะ ในส่วนของการทำมาหากิน แต่สมมติบางทีคุณอยากจะไปออกโรงทานเนี่ย ฉันมีแต่รถเก๋ง เออ ฉันก็ไปไม่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกตึงเครียดหรือทุกข์กับทรัพย์สินของเรา บางทีเราอยากจะได้บ้านใหม่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบ้านเก่ายังผ่อนไม่หมดเลยนะ หรือว่าติดกู้ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบทรัพย์สินใหม่ก็ไม่ได้ เพราะว่าปัญหาจากทรัพย์สินเก่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวที่ขัดแย้งในเรื่องของสิ่งที่คนรักของคุณหรือคู่ค้าของคุณหรือหุ้นส่วนของคุณกำลังจะทำมาจากภพพันธุนี่เองนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดว่าคู่ค้าเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับเรานะคะ โอ้โห ลูกค้าก็เห็นดีเห็นงามนะ โปรเจกต์นี้โอเคเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่าโรงงานของเราอาจจะมีศักยภาพผลิตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะพันธุมันก็จะเป็นแบบเออโรงงานทรัพย์สินของคุณ คือมันเหมือนสิ่งที่เรามีอ่ะ มันไม่สามารถทำทำให้งานเราไปต่อได้ มันเกิดเรื่องของความเครียดหรือความทุกข์เกิดขึ้นนั่นเองนะ แต่ก็มองว่าคุณก็ไม่ย่อท้อแหละนะคะ ไม่ว่าคนรักหรือคู่ค้าของคุณเขาอยากที่จะทำอะไรค่ะ คุณก็จะคอยเป็นตัวที่แบบผลักดันหรือคอย support คือเป็นแขนเป็นขาให้กันกับเขานั่นเอง ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมดาวเกตย้ายเป็นมหาอุดอยู่ในภพการเงิน สำหรับคนพิจิกนะคะ ดาวเกตดวงนี้จะโคจรมาให้คุณกับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินไปอย่างน้อยอีกสองเดือนเลยค่ะ ดาวเกตเนี่ยท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะช่วยตรงนั้นอยู่กับดาวอะไรก็จะคอยช่วยกระตุ้นให้ดาวดวงนั้นได้แสดงอิทธิพลของดาวดวงนั้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ การที่ดาวเกตมาอยู่ในช่องการเงินแน่นอนเลยว่าดาวเกตท่านมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนี่แหละนะคะ แล้วก็จะได้มาแบบมหาอุดคือมีโอกาสได้โชคนะคะ ได้เงินนะคะ แบบมหาอุดคือมาอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งเงินนี้ก็อาจจะมาจากหนึ่งอยู่ดีๆปุบปับบุญช่วย เกตคือเรื่องของบุญกุศลไม่รู้มาจากทิศทางอะไรอยู่ดีๆมันก็แบบได้มา ซึ่งการได้มาเนี้ยก็อาจจะมาสัมพันธ์กับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของธนูค่ะ อยู่ในภพปัตตนินะคะ ก็คืออยู่ดีๆคู่เราก็ให้แฟน อยู่ดีๆแฟนก็เกิดรักเรามากเลยนะคะ ให้แล้วให้แบบมหาอุดด้วยค่ะ คือให้เยอะมากนะคะ หรือว่าแบบอาจจะเป็นคู่ค้าของเราก็ได้นะคะ ที่แบบว่าอยู่ดีๆก็อยากจะให้งานเราอันเนี้ยนะคะ คิดว่าเราทำได้แล้วปกติอาจจะให้แค่สองล็อต คราวนี้มาแบบสิบล็อตเลยค่ะ มันจะเป็นแบบการเงินแบบมหาอุด คือเหมือนบุญช่วย เหมือนโชคช่วยมาจากภพปัตตนิด้วยนะคะ ก็คือคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยนะคะ จากที่เราอาจจะไปช่วยเขาก็ได้นะคะ เราอาจจะไปช่วยเป็นแข้งเป็นขาให้กันกับเขานะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ที่เราแบบว่าไปสนิทในช่วงเวลานี้อย่างเงี้ยค่ะ พอไปเป็นมือเป็นเท้าให้เขานะคะ เขาก็เห็นแบบคุณนะคะ ก็เลยให้ให้เงินมา หรือให้คุณค่าในตัวเรา หรืออาจจะให้โชคบางที อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบเดินสายทำบุญนะคะ ไปช่วยผู้ใหญ่นะ ไปช่วยพระเกจิอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดไปเห็นเลขนะคะ แล้วก็เออเอามาแทงก็กลายเป็นว่าโอ้โหได้ ทีนี้ก็ได้แบบว่าสามตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือได้รางวัลใหญ่เลยนะ ก็มองว่าเรื่องของการเงินน่ะ มันไปสัมพันธ์กับบุญช่วย โชคช่วยนะคะ มาแบบปุบปับนะคะ มาจากเรื่องของโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ดาวเกตคือเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบเอากลุ่มเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมพวกนี้เข้ามาทำงานหรือเอาตัวเองเข้าไปสัมพันธ์นะคะ บางทีกลายเป็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คุณหาเงินได้ก็ได้นะ เช่นบางคนอาจจะมีความรู้นะคะ เรื่องของแบบการทำงานของคุณน่ะ แล้วคุณก็แชร์ลงไปนะคะ ในโลกออนไลน์ก็คืออาจจะจัดคอร์สออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คิดว่าเออทำเล่นๆ แต่กลายเป็นว่าคุณอาจจะได้รับผลตอบรับแบบดีเยี่ยมอะค่ะ คือดาวเกตท่านสถิตอยู่ในเรือนพฤหัสแสดงว่าคุณอาจจะต้องหาเงินจากวิชาความรู้ของคุณนะคะถ้าคุณเก่งอะไรที่แบบว่าเป็นศาสตร์ที่คนส่วนมากไม่ค่อยรู้กันนะ เพราะว่าดาวพฤหัสถึงดาวเกตเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่มันยากมากๆ อาจจะเป็นสายแบบวิทยาศาสตร์ ปรัชญาโหราศาสตร์ หรือทางการแพทย์ แล้วคุณแชร์ออกมาเป็นคอร์สอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าคุณสามารถหาเงินตรงจุดเนี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือคุณอาจจะแบบขายของนะ ดาวเกตคือโลกโลกออนไลน์เนาะ คุณอาจจะขายของพวกกลุ่มดาวพฤหัส หนังสือยา พวกสังฆภัณฑ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกลายเป็นว่าเออช่วงนี้พอเราขายอะค่ะ กลับได้รับผลตอบแทนแบบเยอะมากอะเป็นมหาอุดนะ ลองไปหาเงินในลักษณะนี้ดู หรืออาจจะเป็นดาวเกตก็คือคนต่างชาตินะคะ คนต่างชาติที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณในเวลานี้ โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ อะไรคนที่เก่งมากๆอะค่ะ เขาก็จะมาเหมือนแบบมีอิทธิพลเหมือนกันนะคะ ในการที่คุณจะได้เงินบางที การที่ไปสนิทกับกลุ่มคนในลักษณะนี้ก็อาจจะได้ผลประโยชน์นะคะ สนิทชิดเชื้อกัน มีการ refer กันนะคะ หรือว่ามีโอกาสแบบมอบหมายงานอะไรบางอย่างให้กันกับเราทำก็ได้นะคะ เลยมองว่าแบบเรื่องของการเงินน่ะจะโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวเกตย้ายเนาะ เกตย้ายวันที่ สิบสาม สิงหาคม มองว่าคนพิจิกคุณมีโชคนะ สิบหก สิงหาเนี่ยมองว่าคุณอาจจะได้โชคใหญ่นะมาจากเรื่องของดาวพฤหัสเนี่ยนะคนใกล้ชิดคุณนะหรือเรื่องของงานบุญงานกุศลตัวเลขจากงานบุญงานกุศลเนี่ยมีโอกาสได้นะแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ด้วยในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ สิบสอง สิงหาวันแม่เนี่ยดาวพุธโคจรเดินเป็นเป็นปกตินะคะคือดาวพุธน่ะโคจรอยู่ในภพสุภะตั้งนานแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาซึ่งอันนี้เป็นเกณฑ์พินทุบาทนะคะตามหลักโหราศาสตร์แล้วคือพุธเก้าเนี่ยทำให้เราแบบห่วงหรือกังวลเรื่องของความเจริญของเราห่วงหรือกังวลเรื่องของเจ้านายหรือผู้ใหญ่ภายในบ้านของเราอะค่ะมันเป็นอะไรที่พูดไม่ได้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกมันคิดกังวลอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วเมื่อดาวพุธเดินเป็นปกติเนี่ยในช่วง สิบสอง สิงหาคมอ่ะมันก็ยังเป็นพินทุบาทอยู่นะแต่คุณอาจจะแบบเริ่มปลงตกหรือหาทางออกได้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดวนไปวนมาเอาไงดีเออจะจะพูดกับเขาไหมหรือจะไม่พูดจะขายไหมหรือไม่ขายจะบอกยังไงดีมันเหมือนมันวนอยู่ในหัวแบบหาทางออกไม่ได้เบลอๆงงๆนะคะแต่พอดาวพุธเป็นปกติอะค่ะคุณก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นพินทุบาทอยู่คือยังเครียดหรือกังวลอยู่แต่มันเหมือนมันจะเริ่มมันมีช่องทางเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธก็จะโคจรมาอยู่ในภพการงานในเดือนหน้านะคุณก็จะเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะบอกยังไงคุณจะพูดยังไงคุณจะติดต่อสื่อสารอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยกับผู้ใหญ่ของเรากับเจ้านายของเรากับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะจะบอกกับเขาว่าเออกำลังจะทำอย่างนี้อย่างนั้นนะคะหรือความเครียดกังวลอะไรที่คุณมีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็กำลังจะบอกออกไปแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือดาวพุธเดินเป็นปกติ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพการงาน สำหรับคนสิงห์นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายมากระตุ้นเรื่องของงานอีกแล้วนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยดาวศุกร์มากระตุ้นก่อนแล้วตั้งแต่ต้นเดือนนะคะเลยทำให้สิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะซึ่งอาจจะทำร่วมกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองนะคะจะค่อนข้างมีอิทธิพลก็คือว่าอะไรก็ตามที่เราทำนะคะถ้ามันไม่ได้ซึ่งผลประโยชน์อ่ะมันจะไม่ควรทำนะคะเพราะว่าอาทิตย์ศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลอยู่ในภพการงานมันจะต้องมีแบบคนนึงได้นะอีกคนก็ต้องได้ด้วยไม่ใช่ว่าคนนึงได้ฝ่ายเดียวอีกคนเสียมันจะต้องแบบเหมือนทั้งสองคนน่ะนะคะที่เข้ามาร่วมกันทำงานเนี้ยมันจะต้องต่างคนต่างได้ใครขัดขวางคนนั้นอาจจะถูกตัดออกไปก็ได้นะคะในช่วงนี้เหมือนงานของเราอ่ะคู่หรือหุ้นของหุ้นส่วนของเราเนี่ยนะคะเขาจะมามีอิทธิพลก่อนในสิ่งที่กำลังจะเริ่มทำโดยเราอ่ะ support นะคะตัวคุณ support ถึงแม้บางอย่างคุณอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้เพราะว่าหนึ่งนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยจะสัมพันธ์กับดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์ของคุณนะคะคุณไม่เห็นด้วยแต่คุณ support เหมือนให้แบบคนรักหรือหุ้นส่วนเราเป็นคนนำในสถานการณ์นี้ค่ะซึ่งนะคะมันก็อาจจะมีการแบบลงดาบเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาทิตย์ก็จะไปเจอราหูและเสาร์ซึ่งอยู่ในมุม ที่ส่งแสงมาถึงดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ มันเหมือนมันจะเอาคือคุณจะต้องเอาหน้าที่เป็นหลัก หน้าที่ในที่ทำงานเรื่องไหนที่มันถูกต้องมันเหมาะมันควรนะคะ มันควรจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอน ใครที่มาขัดขวางอย่างเช่นราหูเนี่ยเป็นความมืดใช่ไหมคะ จะมาขัดขวางแสงอาทิตย์ คือดาวอาทิตย์เนี่ยคนนั้นก็จะต้องตัดออกไป ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเรื่องของบุคคลก็คือคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ใครที่ไม่เห็นด้วยนะคะ คนนั้นไม่ต้องมาทำด้วยกัน หรือเราก็ตัดเขาออกไปเลย หรือทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ไม่ได้เอื้อคุณกับการทำงานแล้วอะ กับการทำมาหากิน หรือที่มันแบบเกินไปอะ สมมติว่าคุณมีโอ้โหรถสามคันอย่างเงี้ย บ้านสามหลัง ทั้งๆที่คุณอาจจะแบบอยู่แค่หลังเดียวนะคะ หรือบางทีปล่อยให้เช่าแต่ไม่มีคนเช่าอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนอะไรที่ไม่ใช่สำหรับเราเอาไว้ทำมาหากิน หรือเราไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นน่ะ เช่นอาจจะเป็นที่ดินรกร้างที่คุณไม่มีเวลาแม้แต่จะไปดูเลยอ่ะ คุณก็จะต้องตัดออก เพราะอาทิตย์กับราหูสัมพันธ์กันนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันไม่เป็นคุณแล้ว ตัดมันออกไปซะ อาทิตย์เนี่ยจะมาเจอเสาร์ด้วยนะคะ ซึ่งเสาร์โคจรเดินถอยหลัง อาทิตย์กับเสาร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟเหมือนกันนะคะ แล้วเสาร์ดวงนี้เคยทำให้คนรักของคุณรู้สึกอึดอัดใจเรื่องสถานการณ์ทรัพย์สินหรือคนในครอบครัว เหมือนมีอาทิตย์มาคอย balance เหมือนกันนะคะว่าโอเคถึงแม้เราจะไม่ถูกใจหรือแบบมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่าง แต่มันก็เหมือนว่ามันจะต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่ เพราะดาวอาทิตย์คือหน้าที่มันมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันกับคนในบ้าน กับญาติพี่น้องของคนที่บ้าน หรือมันมีเรื่องที่จะต้องติดต่อสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งก็มองว่าพอดาวเสาร์เดินถอยหลังอะเลยทำให้เหมือนแบบใครก็ตามที่เป็นคนในครอบครัวหรือทรัพย์สินของเราอะ ที่ไม่เอื้อคุณที่ไม่เป็นพวกเดียวกันแล้ว เช่นญาติพี่น้องก่อนหน้านี้นะคะ เคยแบบว่าเอ่อทำให้เราทุกข์ใจแล้วสุดท้ายแล้วเขาไม่ทำตามที่เราพูดอย่างเงี้ย หรือไม่ทำตามที่แฟนเราพูด หรือไม่ทำตามที่หุ้นส่วนเราพูด คนคนนั้นนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่พวกเดียวกันอีกต่อไป มันเหมือนว่าใครก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่จะทำอะไรกันกับคุณหรือคู่ของคุณหรือหรือหุ้นส่วนของคุณน่ะ ต้องคล้อยตามไปในทิศทางเดียวกัน คนที่เคยคล้อยตามอาจจะไม่คล้อยตามแล้วก็ได้นะนะคะ ก็อาจจะทำให้แบบสมมติคุณทำอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนร่วมงานของคุณก็อาจจะลาออกหรือไม่เห็นด้วย คนกลุ่มนี้ก็เหมือนกับว่าโอเคงั้นไม่ไม่สนใจละนะคะ เราจะสนใจเฉพาะคนที่เขาคล้อยตามเรา แล้วใครที่ไม่มีประโยชน์ตัดออกไป ทรัพย์สินอะไรที่ไม่ใช่ขายออกไป เพื่อทำให้แบบเหมือนสิ่งที่กำลังจะทำอ่ะมันเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ ก็คนรักหรือหุ้นส่วนของคุณก็อาจกำลังจะวางแผนทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ตัดออกไปก็ถูกแล้วนะคะ เพื่อให้งานของเราเนี่ยเหมือนมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาดาวอังคารย้ายเข้าเรือนคู่ศัตรูอยู่ในภพมรณะ สำหรับคนพิจิกนะคะ อังคารเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์ค่ะ แล้วท่านนะคะย้ายจากเล็งลัคนาเนี่ยเป็นเกณฑ์องค์เกณฑ์คือดีมากๆเลยนะ ย้ายเข้าสู่จุดมรณะ อันนี้คือเป็นจุดที่มีเงื่อนไขก็คือมรณะแปลว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการเสื่อมลงนะของตัวเอง แล้วมันเป็นพินทุบาทด้วยอะค่ะ เลยทำให้มันเหมือนสถานการณ์พลิกเหมือนกันนะในช่วงปลายเดือนที่ว่าคุณน่ะในช่วงต้นเดือนอาจจะแบบมีความแบบ active นะคะ หรือแบบชอบช่วยนะ ไม่ว่าใครเขาจะทำอะไรคือเราก็อาสาหรือช่วย หรือมีความขยันในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ หรือกับหุ้นส่วนคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้เราทำเราคือ support เต็มที่นะคะ เลยทำให้ในช่วงปลายเดือนน่ะ พอเราเข้าสู่จุดมรณะเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีเราทำงานหนักเกินนะคะ ทำอะไรที่มัน active จนเกินไปอ่ะ สิ่งนั้นนะก็จะมาแสดงผลก็คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ หรือรู้สึกหมดแรงหมดกำลังอยากพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีความอ่อนเพลีย เพราะอาจจะเดินทางเยอะนะคะ หรือแบบใช้พลังเยอะมากในช่วงช่วงต้นเดือน ตัวเราเข้าสู่จุดมรณะเป็นพินทุบาท แต่เรื่องของแบบโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเงี้ย ชิต้าก็ไม่ค่อยห่วงนะคะ เพราะว่าโชคดีที่พอตัวเราเข้าสู่จุดเสื่อมอะค่ะ บังเอิญว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะ ดาวศุกร์ก็ย้ายมาอยู่ในภพลาภะนะคะ แล้วพอดาวศุกร์ย้ายมาจะทำให้เกิดมุมจตุสดายก็คือเลขสาม เลขแปด เลขเก้า เลขหกเนี่ยเขาจะทำมุมสัมพันธ์กัน เลยมันเหมือนว่าพอเราเข้าสู่อยู่ในจุดที่มีเงื่อนไขอ่ะ คู่มิตรนะคะ ก็คือดาวศุกร์ คู่ เอ่อ คู่ธาตุก็คือราหู แล้วก็ดาวเกตช่วยทุกคนเนี่ยนะคะ ก็จะคือเหมือนมีอะไรมาช่วยเราอ่ะ พยุงไม่ให้เราแบบมีปัญหา สมมติเรามีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ไปทำงานไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวคนรักเราก็เป็นคนช่วยดูแลแทนนะคะ หรือว่าคนรักเราก็จะคอย support หาข้าวหาน้ำนะ ดูแลใส่ใจ อ่า เจ็บไข้ได้ป่วย อ่ะ มีเงินนะ มีเงินนะ ไม่มีปัญหานะคะ เออ เจ็บไข้ได้ป่วย อ่ะ มีลูกหลานบริวารคอยดูแลคอย support เรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่ามันก็อาจจะเป็นทุกขลาภนะคะ ก็คือไม่มีปัญหา ทีนี้มรณะยังแปลว่าเราอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของคนป่วยก็ได้นะคะ บางทีอาจจะต้องแบบเป็นการดูแลคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่การดูแลของเราอะนะคะ ก็จะมีคนคอย support เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าตัวคุณเองป่วย คนใกล้ชิดเราป่วย หรือตัวเราเปลี่ยนแปลงเช่น อาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ ต้องเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้เยอะหน่อยนะคะ ภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องทำอ่ะ ทำไม่ได้นะ ก็จะมีคนมาคอย support แต่ทีเนี้ยเมื่อเราโคจรเข้าสู่จุดมรณะใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปลายเดือนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแหละนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของแบบความ active ก็ active น้อยลง เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือเรื่องของการเดินทาง หรือรู้สึกแบบอยากอยู่เงียบๆคนเดียว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ แต่ก็ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ มันจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนี่แหละนะคะ แต่ก็มีตัวช่วยนั่นเอง ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ที่ย้ายมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ย ก็คือแทนเจ้าเรือนของภพปัตตนิอยู่แล้ว มันก็เหมือนคนรักของคุณค่ะ เขาจะค่อนข้าง active ตลอดเดือนนะ คนรักหรือหุ้นส่วนนะคะ มีอะไรให้ทำนะคะ ไปสัมพันธ์กับเรื่องของความสำเร็จ แล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม ขนาดถึงแม้คุณป่วยหรือแบบไม่สบายหรือไปอยู่ที่ไหนแบบไกลๆ คุณก็ยังคอยเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจให้กับเขาเสมอนะคะ เพราะว่าอังคารกับศุกร์เนี่ยโคจรสัมพันธ์กันอยู่ในมุมจตุสไดเช่นเดียวกัน เขาช่วยคุณ คุณก็ช่วยเขานะ ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน support กัน ในสิ่งที่กำลังจะร่วมมือกันทำนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกันนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ